วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายวิศิษฐ์ ศรีสุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายขจรศักดิ์ จงสุขใส รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาล และนายอำพล ยุติโกมินทร์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีทีมงานเจ้าพนักงานตรวจสอบทรัพย์สิน จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี มาชี้แจงวิธีการ ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลาชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี